ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็ขอสวัสดีครับ วันนี้ก็ทางสวนก็อยากแนะนำมะม่วงสายพันธุ์ออสเตรเลีย นะครับ อีกสายพันธุ์ที่ปลูกง่ายในภาคอีสานของเรานะครับ ปลูกได้ในดินร่วนปนทรายครับ สีผิวจะเป็นเขียวอมชมพูนะครับ ภาษาเรียกทางการเรียกว่ามะม่วง อาร์ ทู อี ทู นะครับ น้ำหนักผลอยู่ประมาณแปดร้อยกรัมถึงหนึ่งกิโลกรัมนะครับ ปลูกติดลูกง่ายนะครับ ผมปลูกประมาณ สี่ห้า ปีนะครับต้นนี้นะครับวันนี้ก็ ก็จะ หอมเนื่องจากว่า ช่วงฤดูฝนนะครับลูกก็จะเน่านะครับก็ต้องได้ห่อนะครับ แต่บางสวนเขาไม่ห่อแต่ ผมสังเกตว่า สี่ห้า ปีมานี้ ถ้าไม่ห่อนะ ผลก็จะเน่านะครับ ก็เริ่มห่อนะครับก็ได้สั่งถุงมาจาก กรุงเทพนะครับ เป็นถุงคาร์บอนนะครับ มะม่วงพันธุ์นี้ติดลูกง่ายปลูกง่ายนะครับการดูแลไม่ยุ่งยากนะครับ ทนแรงด้วยนะครับ สวนผมก็มีประมาณสักประมาณสักยี่สิบต้นนะครับ ปีนี้ไม่ค่อยไม่ได้แตะตัดแต่งกิ่งนะครับก็ผลออกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ต้นนี้ก็ห่อเกือบเสร็จแล้วนะครับ ต้นนี้ยังยังไม่ได้ห่อครับก็จะเริ่มห่อ ลูกครับใหญ่ ปีนี้คิดว่าประมาณสักร้อยสองร้อยโลนะครับถ้า ใครสนใจอยาก ชิมมะม่วงนะครับพันธุ์ออสเตรเลียครับมะม่วง อาร์ ทู อี ทู นะครับ ก็เชิญแวะที่สวนนะครับไร่ประณิตาครับอำเภอพนานิคมสกลนครนะครับ เนื้อมันจะเป็นเนื้อสีเหลือง มะนาวนะครับความหวานก็ไม่เยอะ เหมาะสำหรับคนที่ ไม่ต้องการความหวานนะครับ เนื้อเยอะเนื้อในเมล็ดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของผลนะครับ เม็ดลีบนะครับ เนื้อจะไม่มีเสี้ยนนะครับ ต้นเล็กก็ติดผลนะครับ ลูกใหญ่สุดก็เป็นกิโลนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ห่อนะครับ ถ้าไม่ห่อเนี่ย ผิวก็จะโดนเชื้อราเจาะนะครับเวลาสุกนี่เราเอา มีดมาปอกนะครับเนื้อมันก็จะไม่ดีนะครับ เนื้อ เหมือนจะมีเชื้อโรคนะครับก็ต้องได้ห่อนะครับ แต่ ถ้าไม่ห่อผิวก็จะสวยอย่างนี้แต่ว่าฤดูฝนมาช่วงพฤษภาเนี่ย จะเริ่มเป็นเชื้อรานะครับเสียดายมากนะครับก็จะร่วงทิ้งเน่าทิ้งนะครับถ้าไม่ห่อ นะครับ สองโน้นก็เล็กๆนะครับก็ติดลูกนะครับ สูงไม่เท่าไหร่เองนะครับ มือเอื้อมถึงนะครับ ติดดินเลยนะครับ วันนี้อากาศร้อนหน่อยนะครับ ผมก็ปลูกมาเยอะนะครับพอดีจะปลูกอ้อยคั้นน้ำด้วยนะครับ ลงอ้อยคั้นน้ำ สุพรรณบุรีห้าศูนย์ ถ้าใครได้สนใจสายพันธุ์แท้นะครับ ทางสวนก็จะเสียบยอดนะครับให้ลูกค้านะครับไปปลูกนะครับ รักมะม่วงนะครับ ไร่ประณิตาก็ขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ ผลไม้อีกสายพันธุ์หนึ่งคือมะม่วงในสวนนะครับ อาร์ ทู อี ทู นะครับ ปลูกเองนะครับเก็บเองขายเองนะครับ ปีนี้ก็ประมาณ ร้อยสองร้อย โล ใครสนใจก็ทักมาได้ครับอยาก ซื้อไปขายต่อนะครับได้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ